อ้าวสวัสดีพี่น้องมาดูกันต่อหนังสือวิวรณ์บทที่ 15 หลังจากที่พระเยซูก็มารับเราบนเมฆแล้วนะ ก็เกิดอะไรขึ้นในบทที่ 15 หลังจากนั้นผมเห็นสัญญาณอันลึกลับในสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์คือมีทูตสวรรค์7องค์ถือภัยพิบัติมา7อย่าง อันเป็นภัยพิบัติครั้งสุดท้ายเพราะความโกรธของพระเจ้าจะสิ้นสุดลงเมื่อภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้นอันนี้ก็คือเดี๋ยวเขาจะได้รับขันมานะ แล้วก็มันก็จะมีภัยพิบัติอยู่ในขันนั้น นะครับ แล้วพอจบภัยพิบัติทั้ง7อย่างที่ขันนั้นปุ๊บ พระเยซูก็จะมาบนม้าขาวใช่ครับ ก็เหมือนกับบทที่12ที่พูดบทที่11ที่พูดถึงอาณาจักรของโลกนี้ก็กลายมาเป็นอาณาจักรของลูกแกะและของพระเจ้านั่นเองนะครับโอเคผมเห็นสิ่งที่ดูเหมือนทะเลแก้ว บนไฟและพวกคนที่ชนะสัตว์ร้ายและรูปปั้นของมันและเหนือตัวเลขที่แทนชื่อของมันก็คือคนที่ไม่ยอมเอา666มาใส่ที่หน้าผากหรือว่าชิปที่มาใส่ที่มือขวาเนี่ยนะคนพวกนี้คือพวกที่ได้รับชัยชนะ คนที่ชนะสัตว์ร้ายนั้นนะครับ แล้วก็ รูปปั้นของมันและก็เหนือตัวเลขที่แทนชื่อของพวกมันคือ666คนพวกนี้ยืนอยู่บนทะเลแก้วและถือพิณที่พระเจ้าได้ให้กับพวกเขาไว้คนพวกนี้ก็คือคนที่เพิ่งจะได้รับ การ ที่พระเยซูมาบนม้าขาวแล้วมาตวัดเคียวนะคนพวกนี้ก็คือคนพวกนั้นก็คือรวมพวกเราอยู่ด้วยก็คือถ้า ก่อนหน้านี้ก็จะมีคนจำนวนมากที่ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์จำได้ไหมแล้วก็ผู้อาวุโสก็ถามว่าเอ้ยใครอะใครอะแล้วก็ในที่สุดก็บอกว่าคนพวกนี้เพิ่งจะผ่านอะไรนะ Great Tribulation มา ก็คือเพิ่งจะผ่านการ ข่มเหงครั้งยิ่งใหญ่อันนี้ก็เหมือนกันคนพวกนี้ก็คือ คนที่ชนะสัตว์ร้ายและรูปปั้นของมันและเหนือตัวเลขที่แทนชื่อของมันก็คือ Great Tribulation ก็คือการข่มเหงอย่างหนักคนพวกนี้ยืนอยู่บนทะเลแก้วและถือพิณที่พระเจ้าให้กับพวกเขาไว้พวกเขาร้องเพลงของโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้าและเพลงของลูกแกะ เขาร้องว่าอย่างนี้เพลงของโมเสสนี่ก็ไปดูได้ในเฉลยธรรมบัญญัติเฉลยธรรมบัญญัติบทที่32ข้อ1ถึง43เป็นเพลงที่ยาวมากแต่สรุปแล้วก็คือบอกให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ยสัตย์ซื่อต่อพระองค์เพราะว่าโมเสสรู้ว่าถ้าเขาตายไปเนี่ยนะคนอิสราเอลจะดื้อด้านขนาดอยู่ ก็ยังดื้อด้านแล้วเพราะฉะนั้นถ้าตายไปก็ดื้อด้านแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ร้องเพลง จะได้จดจำถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วก็จะได้ดูถึงความหายนะของคนที่ไม่เชื่อในเพลงนั้นนะแล้วก็จะได้ดูถึงชัยชนะของคนที่เชื่อ ไปดูได้เฉลยธรรมบัญญัติบทที่32ข้อ1ถึง43ไปอ่านดูสนุกๆนะครับนั่นเป็นเพลงของโมเสสส่วนเพลงของลูกแกะก็ร้องว่าองค์เจ้าชีวิตพระเจ้าผู้มีฤทธิ์อำนาจเด็ดขาดสิ่งที่พระองค์ทำนั้นยิ่งใหญ่และวิเศษยิ่งนัก หนทางต่างๆของพระองค์นั้นถูกต้องและยุติธรรมที่ รับพวกเรามาที่เราถูกข่มเหงแล้วก็ทำร้ายคนในโลกนี้ที่ไม่ยอมเชื่อในพระองค์นั้นน่ะถือว่าถูกต้องและยุติธรรมครับพระองค์เป็นกษัตริย์ของ ทุกชนชาติ พระองค์เจ้าข้าใครจะไม่เกรงกลัวพระองค์และใครกันจะไม่ให้เกียรติกับชื่อของพระองค์เพราะมีแต่พระองค์เท่านั้นที่บริสุทธิ์ ทุกชนชาติจะมากราบและไหว้อยู่ต่อหน้าพระองค์ในวันที่พระองค์เสด็จมานะครับ ทุกชนชาติเลยจะต้องมาอยู่ต่อหน้าบัลลังก์และกราบไหว้พระองค์ เพราะทุกๆคน ได้เห็นการกระทำที่ยุติธรรมของพระองค์นั่นเองเพราะฉะนั้นพระองค์จะพิพากษาคนที่ทำไมครับ ไม่ได้อยู่ในพระคริสต์ ที่ไปฆ่าคนของพระองค์อย่างโหดเหี้ยมและพระองค์ก็จะลงโทษแก้แค้นกับคนเหล่านั้นอย่างสาสมเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นผมเห็นวิหารบนสวรรค์ซึ่งเป็นเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์เปิดออก พวกทูตสวรรค์7องค์ที่ถือภัยพิบัติทั้ง7นั้นออกมาจากวิหาร พวกท่านแต่งกายด้วยผ้าลินินที่สะอาดเป็นประกายและคาดสายสะพายสีทองไว้รอบอก ต่อจากนั้นสิ่งมีชีวิตตนหนึ่ง เซราฟ6ปีกนั่นน่ะ ตนหนึ่งใน4ตนนั้นมอบขันทอง7ใบให้กับทูตสวรรค์ทั้ง7องค์ ขันทองนั้นใส่ความโกรธของพระเจ้าผู้มีชีวิตตลอดไปเอาไว้ขันวิหารเต็มไปด้วยควันจากรัศมีและฤทธิอำนาจของพระเจ้า จึงไม่มีใครสามารถเข้าไปในวิหารนั้นได้จนกว่าภัยพิบัติทั้ง7ของทูตสวรรค์7องค์นั้นจะสิ้นสุดลงนะครับก่อนหน้านั้นเป็นแตรจำได้ไหมมีทูตสวรรค์7องค์ ไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและได้รับแตร7แตรอันนี้ก็เหมือนกัน ทูตสวรรค์ออกมาจากวิหารนี่ก็เห็นมารับอะไรนะมารับขัน7ขันนะครับเพราะฉะนั้นแตรและขันจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันแตรแล้วก็ขันแตรขันแตรขันแตรขันอยู่ที่แตรนี่อยู่ที่บทที่8นะหนังสือวิวรณ์บทที่8นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องมาดูกันว่ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกันจริงไหมเราก็จะขึ้นบทที่16เลยนะบทที่15ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่บอกให้ว่าเมื่อพระองค์มารับคนของพระองค์คนเหล่านี้ก็ไปโผล่ที่สวรรค์แล้วก็ร้องเพลงให้กับลูกแกะ นะครับ และทีนี้ก็มาดูเรื่องของขันนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพระองค์ Great Tribulation การข่มเหงอย่างหนัก จาก สัตว์ร้าย Antichrist ตัวนั้นในวันที่1เดือน7ข่มเหงไปถึงวันที่10เดือน7เพราะพระองค์ทำให้เวลานั้นสั้นลงวันที่10เดือน7พระองค์ก็มารับพอรับปุ๊บ คนในโลกนี้ก็จะต้องเจอกับแตร7แตรแล้วก็ขัน7ขันตอนนี้มาเจอขัน7ขันนะครับและผมก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากวิหารพูดกับพวกทูตสวรรค์ทั้ง7องค์ว่าไปเทขันทั้ง7ที่ใส่ความโกรธของพระเจ้านั้นลงบนแผ่นดินโลกโอเคทูตสวรรค์องค์แรกจึงออกไปเทขันของตนลงบนแผ่นดินโลก ทำให้คนที่มีเครื่องหมายของสัตว์ร้ายและกราบไหว้รูปปั้นของมันเป็นแผลผุพองปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัว ขันแรกลงที่แผ่นดินโลกแต่แรกลงที่ไหนครับแต่แรกก็ลงที่แผ่นดินโลกจำได้ไหมแต่แรกอยู่ใน วิวรณ์บทที่8ก็โยน มีลูกเห็บและไฟผสมกับเลือดถูกโยนลงมาบนแผ่นดินโลกครับผม มันอาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวแต่ว่าเรารู้ว่ามันเกิดขึ้น ซึ่งกันและกันแต่ที่1ขันที่1แต่ที่2ขันที่2แต่ที่3ขันที่3แบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่สามารถมาต่อจากแตรที่7ไปได้ มันจะทำให้มันไม่ลงตัว ไทม์ไลน์ของมันจะต้อง1แตร1ขัน2แตร2ขัน3แตร3ขันไปถึง7แตร7ขันแล้วก็มันก็จะขึ้นว่าพระเยซูมา บนม้าขาวเลยเข้าใจไหมทั้งสองอัน ไปเรียงกันไปเลยแล้วก็สรุป บทที่19เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมาดูแตรที่2พอเทขันที่2ลงในทะเลทำให้ทะเลกลายเป็นสีเลือดเป็นเลือดเหมือนเลือดของคนตายสิ่งมีชีวิตในทะเลจึงตายหมดดูซิว่าแตรที่2แตรที่2พอเป่าปุ๊บมีสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนภูเขาขนาดใหญ่ที่กำลังลุกเป็นไฟถูกโยนลงไปในทะเลทำให้1ใน3ของทะเลกลายเป็นเลือด นี่เพราะฉะนั้น ขันก็เหมือนกันเทลงไปในทะเลทำให้ทะเลกลายเป็นเลือด เหมือนเลือดของคนตายสิ่งมีชีวิตในทะเลจึงตายหมดนี่ ไอเป่าแต่ที่2ก็ทำไม1ใน3ของสิ่งมีชีวิตในทะเลก็ตายไป1ใน3ของเรือก็ถูกทำลายอันนั้นนะครับมาดูซิว่าขันที่3พอ ทูตสวรรค์องค์ที่3ก็เทขันของตนลงในแม่น้ำและแหล่งน้ำพุทั้งหลายแล้วน้ำพวกนั้นก็กลายเป็นเลือดเหมือนกันนะครับอ้าวไอ้เป่าแต่ล่ะแต่ที่3เป็นยังไงพอเป่าแต่ที่3ขึ้นก็เกิด เมื่อทูตสวรรค์องค์ที่3เป่าแต่ขึ้นดาวใหญ่ดวงหนึ่งลุกโชติช่วงเหมือนคบเพลิงตกลงมาจากฟ้าลงไปใน3ส่วนของแม่น้ำทั้งหลายและแหล่งน้ำพุ นี่ลงไปในน้ำเมื่อกี้ขันลงไปที่ไหนในน้ำและแหล่งน้ำพุทั้งหลายและน้ำพวกนั้นก็กลายเป็นเลือด แล้วก็ต่อมาผมได้ยินทูตสวรรค์ที่ดูแลน้ำพวกนั้นพูดว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ดำรงในปัจจุบันและในอดีตนะครับพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์พระองค์ยุติธรรมแล้วที่ได้ตัดสินลงโทษอย่างนี้นะครับเพราะพวกเขาได้ทำให้เลือดของคนของพระองค์และผู้พูดแทนพระเจ้าไหลออกมาสมควรแล้วที่พระองค์ ได้ให้พวกเขาดื่มเลือดโอเคอันนี้ผมได้ยินทูตสวรรค์ที่ดูแลน้ำพวกนั้นพูดนะ ก็คือการแก้แค้นที่ถูกต้องยุติธรรมแล้วนะครับไม่ได้โหดเหี้ยมอย่างที่พวกเราคิดเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยมาฆ่าคนของพระองค์เห็นไหม ฆ่าคนของพระองค์ทำให้เลือดของคนของพระองค์และผู้พูดแทนพระเจ้าไหลออกมาเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการแก้แค้นนะครับผมได้ยินแท่นบูชาร้องว่าถูกแล้วองค์เจ้าชีวิตพระเจ้าผู้มีฤทธิ์ทั้งสิ้นการตัดสินโทษของพระองค์ถูกต้องและยุติธรรมแล้วเพราะฉะนั้น มีใครบ้างที่เห็นด้วยก็คือทูตสวรรค์ที่ดูแลน้ำก็เห็นด้วยทูตสวรรค์ แล้วใคร แท่นบูชาเสียงได้ยินแท่นบูชาร้องว่าแท่นบูชาเองก็ยังร้องว่าการลงโทษของพระองค์นั้นถูกต้องและยุติธรรมแล้วเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่คิดว่ามันไม่ถูกต้องและไม่ยุติธรรมก็จะได้รู้ว่ามันถูกต้องและยุติธรรมแล้วว่าคนเหล่านี้มาทำคนของพระองค์ก่อนนะครับ จากนั้นทูตสวรรค์องค์ที่4ก็เทขันของตนลงที่ดวงอาทิตย์ซึ่งทำให้ดวงอาทิตย์มีอำนาจที่จะแผดเผาคนทั้งหลายด้วยไฟความร้อนอันแรงกล้าได้แผดเผาคนทั้งหลายและพวกเขาก็สาปแช่งพระนามของพระเจ้าผู้มีฤทธิ์อำนาจเหนือภัยพิบัติเหล่านี้แต่พวกเขาก็ยังไม่กลับตัวกลับใจเลิกทำบาป ของพวกเขาและไม่ได้สรรเสริญพระองค์จริงๆแล้วในนี้ก็เหมือนกันก็บอกแล้วว่าคนพวกนี้ก็ไม่ได้กลับตัวกลับใจเหมือนกันนะ ตอนที่เจอ แตรที่ 2ที่3ที่4เมื่อทูตสวรรค์องค์ที่4เป่าแตรทำให้1ใน3ของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆถูกทำลายจนมืดไปทำให้1ใน3ของกลางวันและกลางคืนไม่มีแสงสว่างแต่ตรงนี้หลังจากที่มันมืดไป1ใน3แล้วอีกส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่มันก็แผดเผาคนเลยนะไอ้นี้ขันก็ลงที่ดวงอาทิตย์ ขันที่4จากนั้นทูตสวรรค์องค์ที่4ก็เทขันของตนลงที่ดวงอาทิตย์ เหมือนกันซึ่งทำให้ดวงอาทิตย์มีอำนาจที่จะเผาคนทั้งหลายด้วยไฟ นะความร้อนอันแรงกล้าได้แผดเผาคนทั้งหลายและพวกเขาก็สาปแช่งพระนามของพระองค์แล้วไม่มีการกลับตัวกลับใจเห็นไหมถึงแม้จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอ้าวขันที่5เทขันของตนลงบนบัลลังก์ของสัตว์ร้ายและแผ่นดินของมันก็ตกอยู่ในความมืดคนพวกนั้นกัดลิ้นของตนเองเพราะความเจ็บปวดแต่ที่5ของเรามีอะไรเพราะเป่าแต่ที่5เนี่ยนะครับ ผมเห็นดาวดวงหนึ่งที่ลงมาจากฟากฟ้าถือกุญแจนรกมาเปิดให้ฝูงตั๊กแตนออกมา ทำร้ายพวกนี้ ทำไมครับ5 เดือนแต่ไม่ได้ฆ่าพวกนี้นะแต่ว่าทำร้ายจนพวกนี้เนี่ยอยากตายแต่ไม่สามารถตายได้อันนี้พูดถึง ขันที่5ลงบนบัลลังก์ของสัตว์ร้ายนะครับและแผ่นดินของมันก็ตกอยู่ในความมืดคนพวกนั้นถูกกัดลิ้นของตัวเองด้วยความเจ็บปวดสงสัยถูกตั๊กแตนตีนะจนเจ็บปวดไปหมด นะครับพวกเขาสาปแช่งพระเจ้าแห่งสวรรค์เพราะความเจ็บปวดจากบาดแผลของพวกเขาแต่พวกเขาก็ไม่ได้หันหนีไปจากการทำผิดของตนไม่มีใครกลับใจพูดง่ายๆทูตสวรรค์องค์ที่6เทขันของตนลงในแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำยูเฟรติสทำให้น้ำแห้งขอดไปเพื่อเตรียมทางสำหรับพวกกษัตริย์จากตะวันออกผมเห็นวิญญาณชั่ว3ตัวที่ออกดูเหมือนกบโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อเรื่องนี้เราจะจบอยู่ที่ทูตสวรรค์องค์ที่6เทขันของตนลงในแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำยูเฟรติสทำให้น้ำแห้งขอดไปเพื่อเตรียมทางสำหรับกษัตริย์จากตะวันออกก็คงจะเป็นเรื่องของ คนของพระเจ้าที่มาจากทางทิศตะวันออกนะครับก็อันนี้เป่าแตรเป็นยังไงบ้างแต่ที่6แต่ที่5ก็มีตั๊กแตนออกมานะครับพอแต่ที่6เป่าแล้วเกิดอะไรขึ้นที่มีได้ยินเสียงจากเชิงงอนทั้ง4ตรงมุมของแท่นบูชาบอกให้ทำไมครับให้ไปปล่อยตัวทูตสวรรค์ทั้ง4ที่ถูกมัดอยู่ที่แม่น้ำยูเฟรติสเหมือนกันไหมแล้วก็สัตว์ทูตสวรรค์ทั้ง4นี้ก็มานำทหารม้า 200 ล้านตัว2 ล้านล้านตนแล้วก็ไปฆ่ามนุษย์1 ใน 3ของมนุษย์ นะครับ พวกนี้เนี่ย ก็ไปปล่อยที่ยูเฟรติสเหมือนกันไอ้นี้ก็ปล่อยที่ไหนนะ ขันที่6ก็ ของตนลงในแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำยูเฟรติสทำให้น้ำแห้งขอดไป เพื่อเตรียมทางสำหรับพวกกษัตริย์จากตะวันออก ฮะแล้วถ้าเกิดตรงนี้ก็เป็น แต่ที่6ตรงมุมของแท่นบูชาเสียงนั้นพูดกับทูตสวรรค์องค์ที่6ว่าให้แก้มัดทูตสวรรค์ทั้ง4ที่ถูกมัดไว้ที่แม่น้ำใหญ่ยูเฟรติสอันนี้ทำให้แม่น้ำแห้งขอด พวกทูตสวรรค์4องค์นี้ก็ ออกมาได้นะปล่อยออกมาแล้วก็ไปนำ ทหารม้า200 ล้านนายนะทหารม้านี่ก็ มีพิเศษมากมีเกาะบังอกสีแดงเหมือนไฟสีน้ำเงินเหมือนพลอยน้ำเงินสีเหลืองเหมือนกำมะถันและหัวของม้าก็เหมือนหัวสิงโตปากมันมีไฟควันกำมะถันพุ่งออกมาภัยพิบัติทั้ง3อย่างนี้คือไฟควันและกำมะถันที่พุ่งออกมาจากปากของม้าพวกนั้นได้ฆ่า1 ใน 3ของมนุษย์เพราะฤทธิ์ของม้าอยู่ที่ปากและหางของมันหางของมันเหมือนงู ที่มีหัวไว้ทำร้ายคนโอเคพี่น้องครับวันนี้เราก็จะจบตรงนี้ก่อนนะครับก็สรุปได้ว่า ขัน6ขันเทลงมาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็จะพูดถึงขันที่7ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาละวันนี้ก็เจอกันแค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับ